กราบเรียนอาจารย์ที่อยู่ต้นไม้ใหญ่ดนตรีไทย และอาจารย์วีนัทอาจารย์วิรรัตน์อ้ำเมืองทบอยนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากได้เพลงโหมโรงปฐมดุสิต ตะหงิดตะหงิด นะคะ กราบเรียนอาจารย์วีนัทและอาจารย์โชคชัย ที่อยู่พิมาย มีความรู้สึกว่าอยากได้เพลงยาวๆ พม่าโอเคไหม หรือว่า Black Man is banana โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะพยายามตีให้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวหนูไปเอาโน้ตก่อน นึกก่อน เพราะว่ามันออกอากาศ นะคะ หนูเอาเพลงที่หนูตีได้ แขกประเทศก่อน ขอบคุณค่ะ แขกวรเทศค่ะ หนูพอจะรู้ใจคนสองคนนะคะ แต่หนูยังไม่พูด หนูพูดตอนจบคลิป ขอเปลี่ยนท่านั่งนะคะ ขิมเนี่ย มันศักดิ์สิทธิ์กว่าฆ้อง ฆ้องเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์กับขิม กลองเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่ หนูเหนื่อยละ ไอ้เพลงง่ายๆหนูไม่ตีละ เพลงเนี้ย ศักดิ์สิทธิ์สุดละ เพลงหน้าผาก หนูตีค่าน้ำนม จบแล้วค่ะ ค่าน้ำนม อย่างหนูเนี่ย พ่อแม่ตายหมดแล้ว ก็เหลือพี่สาวลุงป้าน้าอา และอาจารย์วีนัทและอาจารย์บอย บางทีก็มาบางทีก็ไม่มา Q&A หนูเมื่อวาน เกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพครู หมอกับคนไข้ ไม่สามารถพอดรักกันได้ หนูเสียใจนะ เพลงนี้เลย คลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้ ไหนๆด้วยนะคะ หรือ เล็กไหนๆดีกว่า เพราะว่าลาออกจากเป็นครูแล้ว ไม่ทำแล้ว ทำอาชีพอิสระ อันนี้คือเสื้ออาชีพอิสระ เพราะว่า ครูเนี่ยมันทำยาก สองทำบัตรไกด์แล้วเราไปเที่ยวกันเถอะ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป เดี๋ยวหนูทำบัตรไกด์ของปริญญาตรีดีกว่า ปริญญาโทมันทำยาก เราทำบัตรไกด์ แล้วเราไปเที่ยวกันดีกว่า มันน่าสนุกกว่าที่จะมา ทำอะไรง่ายๆ หนูทำ YouTube ไปด้วยแล้วเราไปเที่ยวกันดีกว่า หนู จะบอกว่า เมื่อวานหนูไม่ได้พูดอะไรมาก หนูขอปัจจัยสี่ก่อน เครื่องห่ม เดี๋ยวนะ ที่อยู่อาศัย เครื่องห่ม ยารักษาโรค นี่คือปัจจัยสี่ ความรัก ความอบอุ่น แล้วก็การันตี แล้วก็ความมั่นคง แล้วก็เกียรติยศเงินทอง ลองคิดซิว่าถ้าไม่มีสามสี่ข้อเนี้ย เราอยู่ได้ไหมนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน และเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้คุณนายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ